เรียนรู้และเปิดตาที่สามได้เหรอ มันยากนะทำไม่ได้หรอก เราไม่มีบุญเราทำไม่ได้ สวัสดีค่ะ พบกับหมอภานะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องว่าการเปิดตาที่สามเราสามารถเปิดได้ไหมค่ะ เราไม่มีบุญนะ เปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้น คนทุกคนที่ยืนอยู่บนโลกใบนี้ เป็นคนมีบุญนะค่ะ ถ้าเกิดคนที่ตายไปแล้วใช่ไหมเกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง อาจจะมาชดใช้กรรมเก่าที่กระทำไว้ หรืออะไรก็ตาม ก็ถือว่าคุณเป็นคนมีบุญ นะ แต่ คนที่ตายไปแล้วเกิดมาอาจจะเป็นเอ่อ สัตว์นะ พวกสัตว์ต่างๆ นี่ก็ถือว่าเขายังมีบุญกรรมที่มากอยู่ แต่ทำไมบางคนที่เกิดมาถึงต่างชั้นต่างฐานะหรืออะไรกันต่างๆ ก็เกิดจากตัวตนของคุณจาก เอ่อการกระทำหรือชาติที่ผ่านๆมาใช่ไหมเพราะฉะนั้นชาตินี้ เราก็ต้องมาทำตัวของเรานะ ให้มีความสุขนะปราศจากความทุกข์ต่างๆ เพื่อสะสมพลังหรือบุญบารมี ไม่ได้ไม่ได้เพียงแค่ให้ชาติหน้ามีความสุข แต่เราจะต้องสร้าง ความสุขหรือชีวิตที่ดีที่มั่งคั่งให้กับเราในชาตินี้ เห็นกันในชาตินี้ โดยการฝึกการในเรื่องของการเปิดตาที่สาม มันอาจจะฟังดูเหมือนว่าเป็นไปได้ยาก เป็น ไปได้ยากใช่ไหมมันมันไม่สามารถที่เป็นไปได้ แต่ ถ้าคุณตอกย้ำของคุณว่าคุณคุณคุณคือ เอ่อผู้สร้างอย่างแท้จริง เพราะผู้สร้างก็คือ คุณจะไม่ยอมหยุดความคิดที่ต่อยอดใช่ไหมกับชีวิตของคุณ ให้ ดีกว่าปัจจุบันนี้ คุณมองขึ้นไปบนใช่ไหมท้องฟ้าคุณอาจจะเห็นเหมือนเครื่องบินต่างๆใช่ไหมบางคนบอกว่า คือก่อนที่จะเกิดเครื่องบินเห็นไหมคะหลายๆคนคิดว่ามันเป็นไม่ได้ที่เราจะต้องเอาเหล็กนะขึ้นไปเหาะเหินบนอากาศได้ หรือ ไหมตึกอะไรที่สูงๆมากมายก็คือเหมือนกัน มันเกิดจากความคิดและจินตนาการของคนที่สร้างขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเปิดตาที่สามมันก็เป็นพลังอย่างหนึ่ง ที่เราสามารถที่จะ สามารถที่จะเปิดได้ ถ้าใจของคุณคิดที่จะ เอ่อลงมือกระทำและเป็นผู้สร้างอย่างแท้จริง ฉะนั้น เมื่อเราคิดว่าตัวของเราเป็นคนมีบุญใช่ เราเป็นคนมีบุญเราอย่าคิดว่าตอนณขณะเนี้ย คนอาจจะคิดว่า ฉันฐานะแบบนี้ยากจนแบบนี้จะทำได้เหรอ เห็นไหมหลายๆคนเกิดจากฐานะที่ยากจนทำไมเข้าถึงร่ำรวยได้ มันก็คือไม่ต่างกัน ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวตนของเรา ด้วยจิตของเราเอง เราจะต้องสร้างพลังของเราให้เข้มแข็ง เพื่อที่เราจะก้าวไปสู่ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นค่ะ สิ่งง่ายๆที่หมอเอ่อที่หมอพันธ์แนะนำก็คือในเรื่องของ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้ในเรื่องของ การปฏิบัติธรรมใช่หรือ ในเรื่องของพฤติกรรม หรือพฤติกรรมในด้านของธรรมหรือเอ่อ ในชีวิตประจำวันของเราทุกวันเนี่ยเราใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยวหนึ่งของการดำเนินชีวิตเท่านั้นเองสะสมในเรื่องของให้จิตโดยสงบในการ ซาบซึ้งต่อสิ่งต่างๆรอบข้างของเราไม่ว่าจะเป็นอะไรถ้าคุณรู้สึกมันจิตใจของคุณรู้สึกดีคุณก็จงทำแค่นั้นเองค่ะ คุณอย่าไปคิดว่าฉันไม่สามารถที่จะทำได้หรอกฉันมีบุตรฉันจนโอ้ยสารพัดอย่างที่คุณจะคิดคือเหมือนคุณที่กีดกันอะไรความมั่งคั่งร่ำรวยคุณก็เหมือนคุณที่กีดกันเงินทองที่ไม่เข้ามาในกระทบจิตของคุณคุณปฏิเสธ คุณปฏิเสธมันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วและคุณจะได้รับสิ่งนั้นได้อย่างไรใช่ไหม เหมือนสิ่งนั้นน่ะรออยู่ข้างหน้าคุณอยู่แล้ว คุณเพียงแต่ว่าปล่อยจิตของคุณนั้นสบายสบายยื่นมือเข้าไป แล้ว รับสิ่งนั้นด้วยจิตที่บริสุทธิ์ของคุณ แล้วสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าจะเรื่องของ เงินทองนะสุขภาพความรักและความสุขที่คุณปรารถนานะก็จะเข้ามาหาตัวของคุณเองนะ เมื่อคุณรู้สึกถึงสงบภายในจิต อย่างที่คุณไม่รู้สึกมาก่อนมันจะเกิดความซาบซึ้งภายในจิตนะเมื่อคุณทำหรือลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เมื่อถึงเวลานั้นจุดจุดหนึ่ง ตาที่สามของคุณก็จะเปิดเองโดยอัตโนมัตินะ เพราะฉะนั้น การที่คุณจะทำอะไรก็ตามใช่ขอให้คุณมีเชื่อและความเชื่อและความศรัทธาอย่าง เอ่อ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่เหมือนลุ่มหลงในสิ่งนั้นๆไปจดจ่อกับสิ่งนั้นๆไปว่ามันจะต้องเป็นจริงและคุณจะได้สิ่งนั้นจริงๆตามที่คุณต้องการและปรารถนานะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองคุณจะไปเสาะเอ่อเสาะแสวงหาถามคนนั้นคนนี้หรือยืมวิธีการของคนอื่นมาใช่มันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนที่หมอภาเคยบอกว่าอีกคนหนึ่งเขารู้สึกแบบมีความสุขใช่ไหมเหมือนหมอภาเนี่ยรู้สึกมีความสุขจิตที่สงบหรืออะไรต่างๆเลยแต่ว่าหมอภารู้สึกว่าเออ เพื่อนหรือญาติพี่น้องหรืออะไรที่เขามีความทุกข์หมอภาก็จะ เอาส่วนเนี้ยให้กับเขาได้ไหม ความสุขตรงเนี้ยให้กับเขาได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างด้วยตัวของเราเองถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณก็จะทำได้เพราะนั่นคือคุณคือคือ คุณคือผู้สร้างนะ จงตอกย้ำจิตใจของคุณให้หนักแน่นว่าทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นไปได้มันอยู่ที่จิตของคุณเท่านั้นเองค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ